สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูศิจะมาชวนเด็กๆเรียนรู้เรื่องสระเอะและสระแอะนะคะ เปลี่ยนรูปเมื่อมีตัวสะกดค่ะ ไปเรียนกันเลย สระเปลี่ยนรูปคือสระที่ผสมกับพยัญชนะและตัวสะกด แล้วเปลี่ยนรูปเป็นอย่างอื่นนะคะ ไปดูกันเลยว่าเปลี่ยนกันอย่างไร มาดูสระแรกค่ะ ตำแหน่งของสระเอะ เขียน เอ หน้าพยัญชนะต้น เขียนอะไว้หลังพยัญชนะต้นนะคะ ตัวอย่างคำนะคะ ตอเอะ เตะค่ะ ตอเอะ เตะนะคะ คำที่สองค่ะ ลอเอะ เละ อีกครั้งนะคะ ลอเอะ เละค่ะ สระเอะ เมื่อมีตัวสะกด อะ จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้นะคะ แล้วตามด้วยตัวสะกด สระเอะนะคะ เมื่อมีตัวสะกด สระอะ จะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้ แล้วตามด้วยตัวสะกด ไปดูกันค่ะว่าเปลี่ยนอย่างไร เห็ดค่ะ หอเอะ ดอเห็ดนะคะ สระอะนะคะที่อยู่ด้านหลังของหอหีบตัวนี้จะเปลี่ยนขึ้นไปเป็นไม้ไต่คู้ตัวนี้นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ วางอยู่บนพยัญชนะตัวหอหีบนะคะ เป็ด ปอเอะ ดอเป็ดค่ะ สระอะก็เปลี่ยนขึ้นไปเป็นไม้ไต่คู้ด้านบนนี้นะคะ บนปอปลาค่ะ เข็ม ขอเอะ มอ เข็ม สระอะตัวด้านหลังค่ะ ขึ้นเปลี่ยนไปเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คู้อยู่บนขอไข่นะคะ เด็กค่ะ ดอเอะ กอเด็ก สระอะด้านหลังดอเด็กนะคะ เปลี่ยนขึ้นไปเป็นไม้ไต่คู้อยู่บนดอเด็กนะคะ เล็บค่ะ ลอเอะ บอ เล็บ สระอะที่อยู่ด้านหลังลอลิงตัวนี้นะคะ ก็ขึ้นไปอยู่เป็นไม้ไต่คู้ด้านบนบนลอลิงแล้วนะคะ มาดูคำน่ารู้กันค่ะ เจ็บป่วย เป็ดย่าง เก็บเห็ด เสร็จสิ้น รสเค็ม จำเป็น คำที่คุณครูทำสีน้ำเงินไว้นะคะ ก็คือคำที่ผสมด้วยสระเอะ มีตัวสะกดนะคะ สระเอะเป็นสระเสียงสั้น เขียนสระเอ หน้าพยัญชนะต้น และเขียนสระอะ ไว้หลังพยัญชนะต้น ถ้ามีตัวสะกดสระอะ จะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คู้ แล้วตามด้วยตัวสะกดค่ะ ตำแหน่งของสระแอะนะคะ ต่อมาเรามาเรียนเรื่องสระแอะนะคะ เขียนแอ หน้าพยัญชนะต้น และเขียนอะไว้หลังพยัญชนะต้นนะคะ และพยัญชนะจะอยู่ตรงกลางค่ะ กอแอะ แกะ เห็นไหมคะว่าพยัญชนะตัวกอไก่อยู่ตรงกลางนะคะ ตอแอะ แตะนะคะ ตอเต่าก็อยู่ตรงกลางเช่นเดิมด้วยเช่นกันนะคะ สระแอะเมื่อมีตัวสะกด สระอะจะเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คู้เหมือนกันค่ะ แล้วตามด้วยตัวสะกดค่ะ ไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง แข็งค่ะ ขอ แอะ งอ แข็ง ไม้ไต่คู้ก็จะมาอยู่ด้านบนขอไข่นะคะ เกรนค่ะ กรอแอะนอ เกรน คำว่าเกรนนะคะ ไม้ไต่คู้ก็จะอยู่บนรอเรือค่ะ เพราะว่าเป็นคำควบกล้ำนะคะ จะอยู่ตัวที่สอง แผลบค่ะ แผลบก็เช่นเดียวกัน เป็นคำควบกล้ำ ไม้ไต่คู้จะอยู่บนลอลิงตัวที่สองของพยัญชนะนะคะ แม็กค่ะ แม็ก ไม้ไต่คู้จะอยู่บนมอม้า มาดูคำน่ารู้กันค่ะ เตาะแตะ แนะนำ ลูกแกะ แตะมือ เยอะแยะ แวะมา คนแคระ ตบแปะ เปาะแปะ แจ็ค และคำว่าแข็งแรงค่ะ ค่ะ เมื่อนักเรียนเรียนสระเอะและสระแอะแล้วนะคะ ให้นักเรียนหาคำที่มีสระเอะเปลี่ยนรูปจากประโยคต่อไปนี้ค่ะ คุณแม่ชอบไปเก็บเห็ดที่ป่าเสม็ด มีคำว่าอะไรบ้างคะเด็กๆ ถ้าทราบแล้วไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ค่ะ มีคำว่าเก็บ และคำว่าเห็ด และคำว่าเสม็ดค่ะ สามคำนี้ สะกดด้วย สระสระเอะนะคะ ข้อต่อมาค่ะ หาคำที่มีสระแอะจากประโยคต่อไปนี้ แม็กและแกะเดินเข้าป่าไปหาคนแคระ คำไหนบ้างคะที่ผสมสระแอะ มาดูเฉลยกันเลยค่ะ แม็ก และ แกะ แคระนะคะ มีทั้งหมดสี่คำเลยนะคะ เก่งๆมากๆเลยค่ะ เด็กๆคนไหนที่ตอบถูกถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ทีนี้เราไปทำแบบฝึกกันเลยค่ะ ค่ะ แบบฝึกของครูในวันนี้ให้นักเรียนทำหน้าที่ สิบเก้า นะคะ ให้นักเรียนนำคำ ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เติมลงในดินสอให้เป็นคำที่สมบูรณ์นะคะ เติมลงไปในดินสอนี้นะคะ ให้เป็นคำที่สมบูรณ์ นักเรียนจะรู้ได้ไงว่าคำไหนควรจะเติมลงไป ให้ย้อนกลับขึ้นไปดูที่ต้นคลิปนะคะ คุณครูจะมีแอบเฉลยไว้ให้แล้ว นักเรียนต้องสังเกตให้ดีนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูสิขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ